สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LaoKornNorn อีกครั้ง ในค่ำคืนนี้ เราจะพาทุกท่านเดินทางเข้าไปในมุมมืดของเมืองหลวง ที่เต็มไปด้วยแสงสี กรุงเทพมหานคร เมืองที่ไม่เคยหลับใหล แต่ใครจะรู้ว่าในตรอกซอกซอยอันเงียบสงบบางสถานที่ กลับไม่เคยได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เรื่องราวในวันนี้เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันปากต่อปากในวงแคบๆ เป็นเรื่องของบ้านเช่าหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวใจกลางชุมชน มันไม่ใช่บ้านร้างนะ แต่กลับมีสภาพคล้ายบ้านร้าง เพราะไม่มีใครสามารถทนอยู่ในบ้านหลังนี้ได้นานพอ ที่นี่คือสถานที่ที่ความทรงจำอันน่าสลดใจได้ฝังรากลึก จนกลายเป็นอาถรรพ์ที่รอคอยต้อนรับผู้มาเยือนรายใหม่อยู่เสมอ คืนนี้ เราจะมาเปิดบันทึกหน้าแรกของบ้านเช่าต้องคำสาปหลังนี้กันครับ ในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่งของกรุงเทพ ที่ซึ่งความเจริญของเมืองใหญ่ ดูเหมือนจะเดินทางเข้ามาไม่ถึง ที่นั่นมีบ้านสองชั้นหลังหนึ่งตั้งอยู่ รูปทรงของมันไม่ได้แปลกประหลาดไปกว่าบ้านข้างเคียง สีของตัวบ้านที่เคยสดใสในอดีต บัดนี้ซีดจางลงตามกาลเวลา มีร่องรอยของความชื้นและตะไคร่น้ำเกาะอยู่ตามมุมอับ แต่มันก็ยังคงสภาพเป็นบ้านที่พร้อมให้คนเข้าอยู่อาศัยได้เสมอ จุดเด่นที่สุดที่ทำให้บ้านหลังนี้เป็นที่สนใจของใครหลายคนคือ ราคาค่าเช่าครับ มันถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ถูกจนน่าแปลกใจเมื่อเทียบกับทำเลที่เดินทางสะดวกสบาย และขนาดของตัวบ้านที่กว้างขวางพอสำหรับครอบครัวเล็กๆ หรือกลุ่มนักศึกษาที่ต้องการหาที่พักอาศัย ด้วยเหตุนี้เอง บ้านหลังนี้จึงไม่เคยว่างเว้นจากผู้เช่านานนัก มักจะมีคนหลงเข้ามาทำสัญญาอยู่เสมอ พวกเขาอาจจะเป็นคู่รักที่เพิ่งสร้างครอบครัว เป็นบัณฑิตจบใหม่ที่กำลังมองหาที่พักเพื่อเริ่มต้นการทำงาน หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังมองหาที่พักชั่วคราวเพื่อตั้งหลักให้กับชีวิต ทุกคนล้วนมาพร้อมกับความหวังและความฝัน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ พวกเขากำลังก้าวเท้าเข้ามาในสถานที่ที่ความฝันมักจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นฝันร้าย ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างรู้ดี พวกเขามักจะเห็นรถขนของย้ายเข้ามาด้วยรอยยิ้มและความตื่นเต้น แต่ไม่นาน ไม่เคยเกินหนึ่งเดือน พวกเขาก็จะเห็นรถขนของคันเดิมกลับมาย้ายของออกในตอนกลางวันแสกๆ โดยสีหน้าที่ซีดเผือด แววตาที่เลื่อนลอย และความรีบร้อนราวกับกำลังหนีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ไม่มีใครพูดอะไรออกมาดังๆ แต่ทุกคนต่างรับรู้ได้ถึงบรรยากาศอันอึดอัดที่แผ่ออกมาจากตัวบ้านหลังนั้น พวกเขาได้แต่เหลือบมองและส่ายหัวให้กับผู้เช่ารายใหม่ ด้วยความสงสารรักคนสมเพช เพราะรู้ดีว่าอีกไม่นาน เรื่องราวเดิมๆก็จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง มันเหมือนเป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุด วัฏจักรแห่งความหวาดกลัว ที่เริ่มต้นขึ้นจากจุดเล็กๆ ที่เรียกว่าบ้านเช่าราคาถูก เสน่ห์ของมันคือกับดักอันหอมหวานที่ล่อลวงให้ผู้คนเข้ามาสัมผัสกับความผิดปกติที่ซ่อนอยู่หลังประตูบานนั้น ความผิดปกติที่เริ่มต้นขึ้นจากโศกนาฏกรรมในอดีต ที่ทิ้งร่องรอยไว้มากกว่าแค่คราบเลือด แต่มันคือรอยด่างพร้อยทางจิตวิญญาณ ที่รอคอยการชำระสะสางอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ก่อนที่บ้านหลังนี้จะถูกตีตราว่าเป็นบ้านผีสิง มันเคยเป็นสถานที่แห่งความรักและความหวังของคนคู่หนึ่งมาก่อน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ชายหญิงคู่หนึ่งได้ตัดสินใจลงหลักปักฐานแล้วเริ่มต้นชีวิตคู่ที่บ้านหลังนี้ พวกเขาเป็นคนหนุ่มสาวที่มีอนาคตไกล ฝ่ายชายเป็นพนักงานบริษัทที่มีความมุ่งมั่น ส่วนฝ่ายหญิงก็เป็นแม่บ้านที่คอยดูแลจัดการทุกอย่างในบ้านให้เรียบร้อย ภาพที่เพื่อนบ้านเห็นจนชินตาคือภาพของทั้งสอง ที่ช่วยกันตกแต่งบ้าน ปลูกต้นไม้ และพูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม แต่เบื้องหลังรอยยิ้มอันฉาบเฉยนั้น กลับมีพายุอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ ปัญหาทางการเงินที่เริ่มรุมเร้า ความไม่เข้าใจกันที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อย จากบทสนทนาที่อ่อนหวานกลายเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจ จากความไว้เนื้อเชื่อใจกลายเป็นความหวาดระแวง เสียงทะเลาะเบาะแว้งเริ่มดังขึ้นบ่อยครั้ง จนกลายเป็นเรื่องปกติของบ้านหลังนี้ แต่เพื่อนบ้านก็ไม่ได้ใส่ใจนัก เพราะคิดว่าเป็นเพียงเรื่องกระทบกระทั่งกันของลิ้นกับฟันธรรมดา จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนที่เงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงทะเลาะใดเล็ดลอดออกมาจากบ้านหลังนั้นอีกแล้ว ความเงียบที่น่าอึดอัดดำเนินไปเป็นเวลาสองวันเต็ม จนกระทั่งเพื่อนบ้านเริ่มรู้สึกผิดสังเกต และได้กลิ่นไม่พึงประสงค์โชยออกมาจากตัวบ้าน พวกเขาจึงตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ แล้วแล้วภาพที่น่าสลดใจก็ได้ปรากฏขึ้นแก่ทุกคน ร่างของฝ่ายชายถูกพบบริเวณห้องนั่งเล่นชั้นล่าง สภาพของเขาบ่งบอกถึงจุดจบของชีวิตที่มาถึงอย่างกระทันหันและรุนแรง ส่วนฝ่ายหญิงได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ในเวลานั้นสรุปอย่างรวบรัดว่า อาจเป็นการทะเลาะวิวาทที่บานปลายจนนำไปสู่เหตุการณ์อันน่าเศร้า และฝ่ายหญิงอาจเป็นผู้ลงมือและหลบหนีไป เรื่องราวเงียบหายไปตามกาลเวลา คดีถูกปิดลงโดยที่ยังคงทิ้งปริศนาและความคลุมเครือเอาไว้มากมาย บ้านหลังนั้นถูกทำความสะอาดและปิดตายอยู่หลายปี ก่อนที่เจ้าของจะตัดสินใจปล่อยเช่าอีกครั้ง โดยหวังว่ากาลเวลาจะช่วยชะล้างเรื่องราวร้ายๆ ที่เคยเกิดขึ้นให้เลือนหายไป แต่พวกเขาคิดผิด เพราะบางสิ่งบางอย่างไม่ได้จากไปพร้อมกับร่างที่ไร้วิญญาณ ความโกรธแค้น ความเสียใจและความอาฆาตพยาบาท ได้ซึมลึกลงไปในทุกอณูของบ้านหลังนี้ มันกลายเป็นพลังงานมืดที่วนเวียนอยู่ในอากาศ รอคอยที่จะแสดงตัวตนให้ใครก็ตามที่ย่างกรายเข้ามาได้รับรู้ว่า โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันยังไม่เคยจบลงอย่างแท้จริง หลังจากบ้านถูกปล่อยเช่าอีกครั้ง วัฏจักรแห่งความหวาดกลัวก็ได้เริ่มต้นขึ้น ผู้เช่ากลุ่มแล้วกลุ่มเล่าต่างต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่หาคำอธิบายไม่ได้ และนี่คือเรื่องราวบางส่วนที่ถูกรวบรวมมาจากคำบอกเล่าของผู้ที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่น ผู้เช่ารายแรก คู่รักข้าวใหม่ปลามัน หนุ่มสาวคู่หนึ่ง ตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้เพื่อเป็นเรือนหอ ด้วยความที่งบประมาณมีจำกัด พวกเขาจึงดีใจมากที่ได้เจอบ้านที่ทั้งกว้างและราคาถูก ในสัปดาห์แรกทุกอย่างดูเหมือนจะปกติสุขดี แต่แล้วเรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น เสียง มันเริ่มต้นจากเสียงครับ ในตอนกลางดึก พวกเขามักจะได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าอยู่บนชั้นสอง ทั้งๆที่พวกเขานอนอยู่ด้วยกันที่ชั้นล่าง บางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังรื้อค้นข้าวของในห้องเก็บของ ทั้งที่ห้องนั้นถูกล็อกเอาไว้ ฝ่ายหญิงเริ่มหวาดกลัว แต่ฝ่ายชายพยายามปลอบใจว่าอาจจะเป็นเสียงหนูหรือเสียงไม้ลั่นตามปกติ แต่แล้วคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังดูโทรทัศน์อยู่ที่ห้องนั่งเล่นชั้นล่าง ประตูห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆ ก็ค่อยๆ แง้มเปิดออกเองอย่างช้าๆ ช้าๆ ท่ามกลางความเงียบงัน ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความตกใจ ก่อนที่หลอดไฟจะเริ่มกระพริบติดๆ ดับๆ อย่างไม่มีสาเหตุ นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้าย พวกเขายอมเสียค่ามัดจำและย้ายออกในเช้าวันรุ่งขึ้นทันที โดยทิ้งข้าวของบางส่วนไว้เบื้องหลัง เพราะไม่กล้าที่จะอยู่เก็บของในบ้านหลังนั้นอีกต่อไป ผู้เช่ารายที่สอง นักศึกษาหนุ่ม ต่อมามีนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งมาขอเช่าบ้านหลังนี้ เขาต้องการความสงบในการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบ และบ้านหลังนี้ก็ดูจะตอบโจทย์ เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ จึงไม่ได้สนใจคำเตือนเล็กๆ น้อยๆ จากคนรอบข้าง ในช่วงแรกเขาก็ไม่เจออะไรที่ผิดปกติ แต่สิ่งที่เขารู้สึกได้ตลอดเวลาคือความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง เขามักจะรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล โดยเฉพาะเวลาที่ต้องนั่งหันหลังให้กับประตูหรือหน้าต่าง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนอนชั้นบน เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงนั้นดังมาจากในห้องน้ำที่อยู่ติดกัน เขารวบรวมความกล้าและค่อยๆเดินไปเปิดประตูห้องน้ำ แต่ข้างในกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย แต่เสียงร้องไห้ยังคงดังแว่วอยู่ในหูของเขาอย่างชัดเจน เขากลับมานั่งที่โต๊ะ พยายามคิดว่าเป็นเสียงจากบ้านข้างๆ หรืออาจจะหูแว่วไปเอง แต่แล้วเขาก็ต้องตัวแข็งทื่อ เมื่อเงาสะท้อนในจอคอมพิวเตอร์ที่ดับอยู่เบื้องหน้า ปรากฏเป็นเงาตะคุ่มของใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังเขา เขาสะดุ้งและหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่พบใคร คืนนั้นเขานอนไม่หลับทั้งคืน และตัดสินใจโทรหาเพื่อนให้มารับในตอนเช้า เขาย้ายออกไปโดยไม่บอกกล่าวเจ้าของบ้านแม้แต่คำเดียว ผู้เช่ารายที่สามครอบครัวเล็กๆ ดูเหมือนเรื่องราวจะเลวร้ายลงเรื่อยๆ เมื่อมีครอบครัวหนึ่งซึ่งประกอบด้วยพ่อแม่และลูกสาววัยห้าขวบย้ายเข้ามาอยู่ พวกเขาหวังว่าที่นี่จะเป็นบ้านที่ลูกสาวจะได้เติบโตอย่างมีความสุข แต่เพียงไม่กี่วันหลังจากย้ายเข้ามา เด็กหญิงก็เริ่มพูดถึงเพื่อนใหม่ที่เธอพบในบ้าน เธอบอกว่าเพื่อนคนนี้เป็นผู้ชาย ชอบชวนเธอเล่นซ่อนแอบ และมักจะไปหลบอยู่ในห้องเก็บของชั้นล่าง พ่อแม่ในตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพียงจินตนาการของเด็กๆตามวัย จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้เป็นแม่กำลังทำอาหารอยู่ในครัว เธอได้ยินเสียงลูกสาวหัวเราะคิกคักมาจากห้องนั่งเล่น เธอจึงตะโกนถามว่า คุยกับใครอยู่จ๊ะลูก เด็กหญิงตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงใสซื่อว่า หนูคุยกับคุณลุงค่ะ แม่ คุณลุงบอกว่าเขาหนาว เขาอยากให้แม่ช่วยหาของของเขาที่ซ่อนอยู่ในนี้ให้หน่อย ผู้เป็นแม่รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เธอรีบเดินออกมาดูก็พบว่าลูกสาวกำลังนั่งคุยอยู่กับเก้าอี้ว่างๆตัวหนึ่ง แววตาของเด็กน้อยจ้องมองไปยังพื้นที่ว่างนั้น ราวกับมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ เหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจย้ายออกทันทีเกิดขึ้นในคืนนั้น พ่อของเด็กตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงสะอื้น เขาพบว่าภรรยาของเขานั่งตัวสั่นอยู่บนเตียง เธอบอกว่าเมื่อครู่เธอรู้สึกเหมือนมีคนมายืนก้มลงมองเธออยู่ข้างเตียง ลมหายใจเย็นๆรดอยู่ที่ต้นคอ พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหูว่า เธออยู่ที่ไหน นั่นคือจุดแตกหัก พวกเขาทนไม่ไหวอีกต่อไป เช้าวันต่อมา พวกเขาย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันที ทิ้งไว้เพียงตำนานบทใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้าไปในประวัติศาสตร์อันน่าสะพรึงกลัวของบ้านเช่าหลังนี้ เรื่องราวของบ้านเช่าผีสิงหลังนี้ อาจจะจบลงเหมือนเรื่องเล่าสยองขวัญทั่วๆไป หากไม่มีผู้เช่ารายหนึ่งที่แตกต่างออกไป เขาคือคุณเอก นามสมมุติ ชายวัยกลางคนที่ทำงานเป็นนักเขียนอิสระ เขาเป็นคนมีเหตุมีผล แต่ก็เปิดใจให้กับเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ เขาตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้ เพราะต้องการความเงียบในการเขียนงานเขียน และแน่นอน เพราะราคาค่าเช่าที่ถูกแสนถูก คุณเอกย้ายเข้ามาพร้อมกับความเตรียมใจ เขาไม่ได้ลบหลู่ แต่ก็ไม่ได้หวาดกลัวจนเกินเหตุ ในคืนแรก เขาก็ได้เจอกับการทักทายทันที เสียงของตกดังมาจากในครัว เมื่อเขาเดินไปดูก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ข้าวของทุกอย่างยังคงวางอยู่ที่เดิม คืนต่อๆมา เหตุการณ์ก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาได้ยินเสียงคนเดินบนชั้นสอง ประตูตู้เสื้อผ้าเปิดเองในตอนกลางคืน และที่หนักที่สุดคือ เขาฝัน เขามักจะฝันเห็นภาพเหตุการณ์ซ้ำๆ เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งกำลังทะเลาะกับผู้หญิงอย่างรุนแรง ภาพตัดสลับไปมาอย่างรวดเร็วและน่ากลัว ก่อนที่เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่ท่วมตัว แทนที่จะย้ายหนีเหมือนคนอื่น คุณเอกกลับรู้สึกว่า เรื่องนี้มีอะไรมากกว่าแค่ปรากฏการณ์ธรรมดา เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามจะสื่อสารกับเขา เขาเริ่มต้นการสืบเสาะหาความจริงด้วยตัวเอง เขาเริ่มจากการพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่อาวุโสที่สุดในซอยนั้น ในตอนแรกหญิงชราไม่ยอมปริปากพูดอะไร แต่เมื่อเห็นความตั้งใจจริงของคุณเอก เธอก็ยอมเล่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ให้ฟัง เรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่จบลงด้วยความตายของฝ่ายชาย และการหายตัวไปของฝ่ายหญิง คุณเอกเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว เขาลองค้นหาข่าวเก่าในห้องสมุดประชาชน แต่ก็พบข้อมูลเพียงน้อยนิด ราวกับว่ามีคนจงใจไม่ให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงมากนัก แต่เขาก็ได้ข้อมูลสำคัญมาหนึ่งอย่าง คือชื่อของผู้เสียชีวิต เขานำชื่อนั้นมาค้นหาต่อ และเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เขาพบว่าฝ่ายชายที่เสียชีวิตนั้น มีปัญหาหนี้สินจำนวนมาก และกำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย แต่ที่น่าแปลกคือ ฝ่ายหญิงที่หายตัวไปนั้น แท้จริงแล้วเป็นคนที่มีฐานะดีกว่ามาก และเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเรื่องการเงินของฝ่ายชายมาตลอด มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยที่เธอจะลงมือทำร้ายเขาเพราะเรื่องเงิน คุณเอกกลับมาที่บ้านด้วยความสับสน คืนนั้นเขานั่งสมาธิอยู่กลางห้องนั่งเล่น จุดที่เขาได้ยินมาจากเพื่อนบ้านว่าเป็นจุดที่พบร่างของฝ่ายชาย เขาตั้งจิตอธิษฐานว่า หากมีสิ่งใดที่ยังติดค้างอยู่ ขอให้ปรากฏหรือสื่อสารให้เขาได้รับรู้ด้วยเถิด และในความเงียบสงัดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา มันไม่ใช่เสียงข่มขู่ ไม่ใช่เสียงโกรธแค้น แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเศร้าสอย เสียงนั้นกระซิบว่า หา เธอ ให้ เจอ วินาทีนั้นเอง คุณเอกก็เข้าใจในทันที วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่แค่วิญญาณที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น แต่เป็นวิญญาณที่ยังคงเฝ้ารอ รอคอยการกลับมาของคนรักที่หายตัวไปในคืนเกิดเหตุ และยังคงมีความเชื่อมั่นว่า เธอไม่ได้เป็นคนทำร้ายเขา เขากำลังร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ที่เข้ามาอยู่ใหม่ ให้ช่วยตามหาความจริง และตามหาผู้หญิงคนนั้นให้พบ ความเฮี้ยนทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ใช่การขับไล่ แต่เป็นการร้องขอที่น่าเวทนาและสิ้นหวังที่สุด เท่าที่วิญญาณดวงหนึ่งจะทำได้
หลังจากคืนนั้น คุณเอกก็ไม่ได้เจอกับปรากฏการณ์ที่น่ากลัวอีกต่อไป กลับกลายเป็นความรู้สึกหดหู่และสงสารที่เข้ามาแทนที่ เขารู้สึกเหมือนตัวเองอาศัยอยู่กับเพื่อนร่วมบ้านที่มองไม่เห็น และเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เขาพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับฝ่ายหญิงที่หายตัวไปต่อ แต่ก็ไร้วี่แวว ราวกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้มาก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน เป็นหรือตาย หรืออาจจะหลบหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไหนสักแห่งแล้วจริงๆ คุณเอกอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นต่ออีกเกือบหนึ่งเดือนเต็ม เขาสามารถทำงานเขียนของเขาได้จนเสร็จ แต่ในใจลึกๆ เขาก็รู้ดีว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้ บรรยากาศแห่งความเศร้าและความโศกสลดมันหนักอึ้งเกินกว่าที่คนเป็นจะรับไหว เขารู้สึกเหมือนพลังชีวิตของตัวเองค่อยๆ ถูกสูบออกไปในแต่ละวัน ก่อนย้ายออก คุณเอกได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในบ้านหลังนั้น เขายืนอยู่กลางบ้านเป็นครั้งสุดท้าย และพูดขึ้นลอยๆว่า ผมช่วยคุณได้เท่านี้จริงๆ ผมหวังว่าสักวันหนึ่ง คุณจะได้พบกับความจริง และไปสู่สุคตินะครับ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ มีเพียงสายลมเย็นๆที่พัดผ่านตัวเขาไปเพียงนั้น ราวกับเป็นการกล่าวคำอำลา คุณเอกกลายเป็นผู้เช่าที่สามารถอยู่ในบ้านหลังนั้นได้นานที่สุด แต่สุดท้ายเขาก็ต้องจากไปเหมือนกับคนอื่นๆ เรื่องราวของบ้านเช่าหลังนี้ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปัจจุบัน มันยังคงถูกปล่อยเช่าในราคาถูก และยังคงมีผู้เช่าหน้าใหม่ที่รู้เท่าไม่ถึงการแวะเวียนเข้ามาอยู่เสมอ และไม่ว่าใครจะย้ายเข้ามา พวกเขาก็จะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแบบเดียวกัน การรอคอยที่ไม่มีวันสิ้นสุดของดวงวิญญาณดวงหนึ่ง ที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยความรักและความตาย มันเป็นเครื่องย้ำเตือนว่า บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ความโกรธแค้นของวิญญาณ แต่เป็นความเจ็บปวดและความโศกเศร้าที่ยังคงติดอยู่ณสถานที่แห่งนั้น ตลอดกาล และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของบ้านเช่าต้องคำสาปที่เรานำมาฝากกันในค่ำคืนนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าในคืนนี้ หวังว่าคงจะทำให้หลายท่านนอนหลับฝัน ฝันดีนะครับสำหรับครั้งต่อไป ทุกท่านอยากให้เรานำเรื่องราวลึกลับ ตำนานหรืออาถรรพ์จากที่ไหนมาเล่าให้ฟังกันอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทีมงานจะพยายามไปค้นคว้าหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันอย่างแน่นอน และสุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเล่าก่อนนอน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่องของเรา และที่สำคัญคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ